สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับณขณะนี้นะครับ Pradit Deerorb สื่อชุมชนแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์อปมช.จังหวัดสุรินทร์และอปมช.สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบุกมาถึงพื้นที่ของการทำผ้าไหม ผ้าปูพระแท่นวัชรอาสน์ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธอุทยานประเทศอินเดียนะครับซึ่งมีการสั่งทำโดยกลุ่มนะชาลีติตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อจะร่วมฉลองสมโภชกับ งานฉลอง ยอดเจดีย์หุ้มทองในวันที่ 6-12 พฤศจิกายนตอนนี้นะครับขั้นตอนต่างๆได้แกะมัดหมี่ออกมาส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรือสุวรรณหงส์นั่นเองไปดูนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับเข้าไปดูนี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการตรวจเส้น นะครับผู้ที่เป็นครูสอนผ้าไหมเลยนะครับซึ่งครูสอนดีสสคด้วยก็คืออาจารย์บันเทิงนะครับอาจารย์บันเทิงครับยิ้มนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์บันเทิงใช้เวลามัดกี่วัน
1 เดือนกับ 10 วันครับ
1 เดือนกับ10 วันในการมัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบการขึงเส้นขึงอะไรไม่เกี่ยวนะ
ครับผมไม่เกี่ยวอันนี้แค่มัดอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวนะครับอาจารย์ช่วงเรือเนี่ยอาจารย์บันเทิงผูก
ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะ
ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับช่วงเรือเนี่ยอาจารย์บันเทิงผูกมัดนะครับ
ครับผม
ส่วนรอบข้างนี่
เขาตีกรอบเนี่ย
ตีกรอบนี่
น้องสมคิดครับทหารพลทหารสมคิด
สมคิดนะครับ พลทหารสมคิดนะครับซึ่งอาจารย์บันเทิงเป็นคนที่ออกแบบให้นะครับเอาละส่วนสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับได้วันนี้ก็ได้มาแกะด้วยนะครับจริงๆเป็นสมาชิกทอผ้าไหมบ้านอะไรคะ
สวัสดีค่ะบ้านด่านเจริญค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะคุณคำพันธ์
สาแก้ว
สาแก้วนะครับเอาละทีนี้นี่อีกคนหนึ่งนะครับคนนี้เป็นบุคคลสำคัญในการทำเส้น
สวัสดีค่ะ เส้นยืนค่ะ เก็บตะกอ
ยืนนะครับเก็บตะกอกี่ตะกอคะ
แปะตะกอค่ะ
ครับตอนนี้เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
พร้อมที่จะทอชื่ออะไรคะ
ชื่อติ๋วดาทองค่ะ
ติวดาทองชื่อจริงนะครับนามสกุลจริงด้วยนะครับอ๋อก็มีเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยครับกำลังใจนี่นะครับคือเจ้าของบ้านที่เป็นกำลังใจด้วยคุณอะไรคะ
ค่ะ ทองสุกว่องไวค่ะ
คุณทองสูงว่องไวมีขวัญใจที่คอยเป็นกำลังใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยชื่อว่า
ค่ะศิรินยาว่องไวค่ะ
สิรินยาว่องไวนะครับเอ้าแล้วคนนี้นะเอาหายไปแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจลูกหลานเช่นเดียวกันชื่ออะไรเอ่ย
พัฒนาแสนอุบลครับ
ชื่ออะไรนะคุณพี่
พัฒนาแสนอุบลค่ะ
พัฒนาแสนอุบลเอานี่คนเล็กสุดยอดดวงใจที่ทำให้คุณพ่อ
ปิดหน้าทำไมลูกปิดหน้าทำไมเปิดหน้า
มุ่งมั่นขยันขันแข็งหนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อ
ชื่อมัดหมี ชื่อจริงชื่อ
มัน ชื่อจริงชื่อมันมีค่ะ
ชื่อเด็กหญิง
ตาว่องไว เด็กหญิงมันทิตาว่องไวค่ะ
ค่ะโอ้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจที่คุณพ่อมุ่งมั่นทำได้ขนาดนี้
เอาพี่ถอยถ่ายมุมกว้างหน่อยพี่ถอยถ่ายมุมกว้างหน่อย
ทีนี้ นะครับเอาละครับภาพที่เห็นตรงนี้คือขอบนะครับคือกรอบผ้า นะครับกรอบผ้าเห็นไหมครับนี่ยังไม่แกะนะครับไม่ต้องแกะด้วย นะครับยังไม่ต้องแกะ นะครับส่วนทางนี้นะครับ ก็เป็น เรือสุวรรณหงส์ข้างล่างท้องเรือนะครับก็เป็นคลื่นทะเลนะครับยังไม่ได้แกะนะครับเรามาดูข้างล่างไอ้ข้างหลังดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ข้างหลังเขาทำอะไรกันอยู่ครับนี่นะครับนี่ครับที่เห็นอยู่ใกล้ๆของเราก็คือพลทหารสมคิดเพชรใสนะครับที่ทางกลุ่มเครือข่ายของเราและก็กลุ่มนะชาลีติพร้อมกับโครงการหุ้มทองยอดเจดีย์ที่ พุทธอุทยานพุทธคยานี้นะครับ ได้ขอตัวมาช่วยงานในการมัดหมี่ พลทหารครับความจริงและพลทหารเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะใดของกลุ่มทอผ้าในตำบลกระเทียมบ้างครับ
อ๋อผมเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหมื่นชัยครับ
เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหมื่นชัยแล้วก็ไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับต้องฝากขอบคุณนะครับกองพันระวังป้องกัน สำนักอะไรนะครับสำนักกองบัญชาการ
สำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
สำนักกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่อนุเคราะห์ตัวพลทหารสมคิดมาช่วยงานในครั้งนี้ไม่เช่นนั้นป่านนี้ก็คือได้ครึ่งเดียวนะครับเอาละนะครับขณะที่พลทหารสมคิดไม่อยู่ก็จะมีผู้รักษาการแทนนั้นก็คือคุณ
วิชุตาหอมจันทร์ค่ะ
<coughs> คุณวิชุตาหอมจันทร์นะครับตอนนี้รักษาการแทนเดิมทีก็เป็นประธานอยู่แล้วนะครับแล้วก็สละตำแหน่งให้คุณสมคิด ตอนนี้ก็ต้องรักษาการอยู่อ่ะล่ะคุณแม่ขาคุณแม่อยู่ข้างล่างคุณแม่อยู่บ้านด่านเจริญคุณแม่ชื่ออะไรคะ
นางศรีคุณคำตันค่ะ
คุณนางศรีคูณคำตัน
จ้ะ
นะครับคำตันนะครับเป็น เจ้าหน้าที่เป็นช่างทอช่างมัดหมี่อยู่ที่บ้านด่านเจริญด้วยเอาแล้วข้างในนู้นนะครับเอาคุณนายขาคุณนายแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
จ้ะ
คุณวนิดายิ่งเชี่ยวค่ะ
คุณวนิดายิ่งเชี่ยวเป็นกลุ่มทอผ้าบ้าน
หมื่นชัยค่ะ
ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าการทำผ้าปูพระแท่นวัชอาจครั้งนี้นะครับทำจากสองแรงสองกลุ่มเลยนะครับก็คือกลุ่มบ้านด่านเจริญและกลุ่มบ้านเมืองชัยอ๋อไหนครับอ๋อโอเคโอเค สมาชิกหนึ่งนะครับนี่ก็คือสมาชิกหนึ่งของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านด่านเจริญท่านผู้ชมคุณอะไรคะ
ประณีเสียบสุขจ้ะ
คุณปราณีเสพสุขนะครับป่านนี้ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับต่างคนต่างจะไม่ได้กลับบ้านเลยยังไม่ได้รับประทานอาหารค่ำเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้รับประทานอาหารค่ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเตรียมอาหารค่ำอยู่เรากำลังถ่ายทำในอาหารอ้าวเจ้าของบ้านอีกท่านหนึ่งบอกแล้วนะครับก็คือคุณทองสุขนั่นเองอาหารอยู่ไหนครับอาหาร อ๋อเนี่ยครับ นี่ครับอาหารนี่ครับนี่ไฟไม่ถึงนะท่านผู้ชมไฟสปอตไลท์ไม่ถึงนะครับไม่เป็นไรผมส่องเอาก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเอ่ยนะครับนี่คืออาหารค่ำของช่างฝีมือมาตรฐานโลกที่จะทำผ้าไหมไป ปูวัชรอาสน์ประเทศอินเดียท่านผู้ชมครับนี่คือชีวิตในการต่อสู้ในเรื่องของการทำงานเผยแพร่งานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจากภูมิปัญญาโดยกลุ่มอาจารย์บันเทิงว่องไวแล้วก็กลุ่มของคุณสมคิดเพชรใสหรือกลุ่มทอผ้าไหมบ้านด่านเจริญหรือและกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหมื่นชัยเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับไว้ความฝากความไว้วางใจกับท่านผู้ชมหากท่านต้องการผ้าปูเตียงผ้าปูโต๊ะที่เป็นผ้าไหมหรือผ้าม่านนะครับด้วยผ้าไหมมันมีกลุ่มผ้าไหมบ้านด่านเจริญและกลุ่มผ้าไหมบ้าน หมื่นชัยยินดีรับใช้ท่านจาก Pradit Deerorb สื่อชุมชนแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์อปมชจังหวัดสุรินทร์ และอปมช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2ขอบคุณกล้องจากอาจารย์บันเทิง ว่องไว คลื่นอินเทอร์เน็ตนะครับถูกๆจากร้านมงคลพาณิชย์บ้านกระเทียมและก็เครื่องคอมพิวเตอร์ในการตัดต่อข่าวสื่อโดยโรงแรมโนนทองรีสอร์ทจังหวัดบุรีรัมย์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ